ไปดูคนนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะ คือคุณหญิงสุดารัตน์คุณผู้ชมดูภาพด้านขวานะ เป็นภาพที่คุณหญิงเอามาโพสต์แล้วก็ทำข้อความไว้ว่าความหิวของคนรอไม่ได้ต้องเร่งเยียวยา เห็นไหมคุณผู้ชมครับความหิวของคนรอไม่ได้ ต้องเร่งเยียวยา นะ คุณหญิงสุดารัตน์ก็โอ้โห ไล่ข้อมูลยาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับโดยพยายามจะสื่อสารตอนหนึ่งเอาไว้แบบนี้ นะแบบนี้ บอกว่าการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องทำให้ทั่วถึงและรวดเร็วนี่ผมเห็นด้วยทุกคนต้องเห็นด้วยครับมันต้องทั่วถึงและเร็วด้วยเหมือนที่ผมประจานในเมื่อสักครู่เนี่ย บอกมีตัง 210,000 ล้านตอนนี้เพิ่งจ่ายไป 16,000 เนี่ยแล้วจะเก็บทำหอกทำดาบอะไรตั้งนานเนี่ยนะครับ ต้องทั่วถึงและรวดเร็วให้ทำกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หน่อยหมายถึงคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะได้ลงพื้นที่ส่งมอบข้าวกล่องอาหารน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังทุกข์ยากร่วมกัน นี่สัปดาห์นี้เนี่ยนะลงพื้นที่แจกแบบนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนยึดข้าวกล่องนะครับ ประชาชนที่กำลังร่วมทุกข์ร่วมยากร่วมกันแฮชแท็กทีมเพื่อไทยภายใต้หน้ากากผ้าที่พี่น้องประชาชนสวมอยู่หน่อยได้เห็นแววตาที่แสดงให้เห็นถึงความกังวลใจกับความไม่แน่นอนของชีวิตตัวเองที่ไม่รู้ว่าจะกลับมามีงานทำกลับมามีรายได้เมื่อไหร่จะมีอาหารมื้อต่อไปกินกันหรือไม่ เท่าที่หน่อยได้มีโอกาสพูดคุยแทบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าระหว่างเงิน 5,000 บาทกับการได้มีโอกาสกลับมาทำงานกลับมาขายของทำอาชีพของตนเองพี่น้องประชาชนอยากได้อย่างหลังมากกว่านะคะหลายคนบอกกับหน่อยว่าพวกเขาก็ไม่อยากเบียดเบียนเงินภาษีประชาชนไม่อยากเป็นภาระของประเทศชาติเสียงสะท้อนความเดือดร้อนที่ดังแรงมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้คือเมื่อไหร่จะได้กลับมาทำมาหากิน 5,000 ก็หวังอยากจะได้เพราะส่วนใหญ่ถูกปฏิเสธเนื่องด้วยระบบ AI ของนายกประยุทธ์เปลี่ยนอาชีพให้พวกเขาเองจนทำให้พวกเขากลายเป็นคนไม่มีสิทธิ์เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับประเด็นของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยผมคิดว่าถูกต้องครับเรื่องเงินเยียวยามันต้องทั่วถึงและรวดเร็วเพราะความหิวเนี่ยมันรอไม่ได้ ความหิวเนี่ยมันรอไม่ได้ นะครับ ความหิวมันรอไม่ได้คำนี้มันชัดเจนมากนะครับความหิวมันไม่ได้หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่ได้หยุดนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่คือวิกฤต ผมพูดถึงพี่น้องราชการที่กระทรวงการคลังและก็อีกหลายกระทรวงบ่อยครั้งเนี่ย ผมอยากให้ท่านเข้าใจจริงๆว่านี่คือวิกฤต คนไม่มีจะกินคือไม่มีจริงๆนะครับ พวกท่านโชคดีแล้วครับที่ได้เข้าไปเป็นข้าราชการ แล้ว ได้เงินเดือนมีสวัสดิการ มีอะไรหลายๆอย่างดูแลท่าน แต่ท่านอย่าให้ความเป็นข้าราชการการใส่เครื่องแบบของท่านเนี่ย สร้างระยะห่าง ระหว่างพี่น้องคนไทยท่านอื่นสิครับ แค่ได้ยินว่าเสาร์อาทิตย์ไม่จ่ายเงินเนี่ยใจแทบสลาย ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่า คนด้วยกันเนี่ยทำไม ทำต่อกันแบบนี้ เหมือนไม่เห็น เหมือนไม่จริงใจต่อคำว่าเราอะเวลาเราใช้คำว่าเราเนี่ยเราใช้กันแบบฟุ่มเฟือยมาก เราไม่ทิ้งกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะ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  แต่ในขณะที่เราเนี่ยเราหมายถึงชาวบ้านเนี่ยรอเงินเสาร์อาทิตย์เนี่ยแต่เราอีกคนนึงเนี่ยที่บอกว่าเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเราจะสู้ไปด้วยกันเนี่ย หยุดเฉยเลย อย่าให้คำว่าเราเนี่ยมันเป็นคำเหมือนที่คุณชัชชาติพูดอะ คำปลอบประโลมที่มีไว้ให้ชาวบ้านเนี่ย พูดด้วยกันเอง นะฮะ รีบหน่อยครับกระทรวงการคลังทั่วถึงรวดเร็วตามที่หลายๆคนพูดส่วน ผู้ใจบุญผู้มีกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับอยากจะแจกอะไรช่วยเหลือชาวบ้านผมฝากย้ำนะครับว่าประสานเจ้าหน้าที่อย่างกรุงเทพมหานครตอนนี้กทมเนี่ย เขาจัดพื้นที่ให้ตั้ง71ที่แล้วนะครับก็ไปประสานจัดการให้เรียบร้อยดีกว่า อันตรายที่สุดรอบนี้คือโควิด เรามาอยู่ที่จุดนี้ได้เพราะคนไทยทุกคนช่วยกัน ระวังถ้าไม่เชื่อแล้วยังฝืนไปแจกโดยที่ไม่สนเจ้าหน้าที่ถ้ามันมีคนติดสักคนนึงนี่นะครับ ถ้ามันมีคนติดสักคนภายใต้ภาพบรรยากาศที่คนมารวมกันเยอะๆเนี่ย ถ้าเราเป็นแบบสิงคโปร์วันนั้นเนี่ย หมายถ้าเราเป็นแบบสิงคโปร์ในวันนี้เนี่ย เราจะโทษใครล่ะครับ นะทุกคนก็จะได้รับผลกระทบกันหมดนะฮะ อ่ะก็ต้องช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือผมก็ทำหน้าที่สื่อของผมไปหมดเวลาแล้ว จริงๆก็ไม่มีเวลาหรอกแต่มันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมผมมีหน้าที่เรียกร้องกระตุ้นอัปเดตข่าวสาร ให้ได้รับทราบกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมรีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ